แต่เหลือเชื่อที่นายอดทนใช้ปืนพกยิงจนได้
ไม่อดทนนะเพราะว่าผู้เล่นสไนระยะกลางไง
เสียง หลัง
ข้างหลัง
โอเค
ยาพ่อมึงไงเหี้ย
ข้างหน้าไหมโอเคสวยอ๋อมีอีก ตายหมดเลย
ตายไปหมดแล้วสองตัว
เชี่ย
บอกเลยปืนเหี้ยเนี่ยของแท้
LMG ใช่ไหม จำ
เออ
ดีโดน
ป้ามึงนะ
ดีหนึ่งมันก็ดีหมดนี่
ไอ้เหี้ยสไนแม่งชื่ออะไรวะ พ่อมึงตาย
ทำไมเขาซาเวกกัน
มึงหนีไปไหนอะกูจะให้กระสุนมึง
เคลียร์แก๊งสไนให้อยู่ให้ที่อยู่ไกลๆอะ
สุดยอดเลยน้องฟู
กูเคลียร์คนในบ้านอยู่แต่ปาระเบิดชิบหายไปป่วงอะตอนเนี้ย
จะมองยากนะหมอกมันเยอะ
ด่ามันตอนเย็นปะมันดูมองยากจริง
ใช่
ไม่เท่ากับตอนคืนนั้นนะของแท้โอ้ นี่ยังมีอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุบได้
สวย
ระวัง
ไปมึงถอยก่อน โอ้ข้างๆก็มา ไก่วิ่งออกเลยเร็วๆเยี่ยมมากอย่างเนี้ย
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วเดี๋ยวนี้มีครับเจอไปแมตช์นี้กูก็ไม่เคยชนะสักทีตอนยึดได้ก็ไม่รู้ไปส่งไหนเหี้ยไม่รู้งง
กลับไปธงฝั่งเรา
มันจะมีจุดสี่เหลี่ยมๆ
อ๋อจุดสี่เหรียญที่ โตเล่นน่ะนะ
เล่น Domination กันง่ายๆ map เล็ก
มันไม่มีเนินแล้วเหรอเนินสูงได้แค่นี้
ๆด่านค่อนข้างเล็กนะครับเป็น Domination ใช่ไหม
ผมพยายามหาเนินอร่อยอยู่ ได้ละ
เฮ้ยด่านนี้คุ้นๆเหมือนเคยเล่น
เฮ้ยกูต้องไปดีดิแล้วกูไปอีทำไมวะโอ้กูเดินวนไปวนมากูไม่ได้สักอันแล้ว capture อะไรของกูวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นได้ยึดบ่อยอยู่แม็ก Domination ไม่ต้องห่วง
ไม่คือกูงงว่าแบบ คือไม่ทำ objective มาเลยอะไอ้เหี้ย มองแบบ ปวดกระบาลอะ
ต้องให้น้องพุกสั่งก็ได้น้องพุกเป็นคอมมานด์ไอ squad leader
อ้าวผมต้องทำไง
เอาเลื่อนเมาส์ไป ตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรง point อะครับแล้วก็กดเมาส์กลางจะเป็นการสั่งได้ว่าให้ squad เราไปไหน attack ตำแหน่งไหน
เอากดเมาส์กลางค้างอะนะ มันสามารถโอดได้ไหมนะ
ใช่แล้วล่ะ อุ้ยเป็นเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ผมไม่ ถนัดการเป็น squad leader ผมอยากโอนให้พี่ไก่
อุ้ยอย่าเลย
เพราะพี่ไก่โหดมาก
อย่าชมเยอะพี่ตัวลอยนะ เล่นอยู่นี่แบบลอยขึ้นฟ้าเลย
โอ๊ย นั่งมีคนมาแคมป์
เอา pickaxe หวด
อ้าวเหี้ยถ้าเป็นปืนกลนะยิงไม่โดนไอ้เหี้ยสไนด์
โวยวายซะแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
ฮะปืนลั่นไปเองไอ้เหี้ยเอ้ยเผลอไปกดคลิก อะไรวะ โอ้ แล้วมันอยู่ข้างหน้าแล้วมึงไม่ยิงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โง่
จุดเดือดเลย FC อยู่ เฮ้ยปลดฟาร์มาสทุกคน
เอาว่ะ90อ่ะ
ปืนเซียน
ยังไม่ได้ลองใช้ G3 อยู่ ปืนไหลเขาบอกมากเลยเกมนี้ไม่น่าเชื่อ อุ้ยขอบคุณครับ ใครไม่รู้แหละ แต่น่ารักมาก บีเราโดนเหรอ
กำลังไปอี
ได้เลยไปเหมือนกัน
โอ้พังพินาศไปแล้ว
อุ้ย RPG จากไหนมาตก
Let's go
โอ้ย หลังเข้าเฉยอะไรวะเนี่ย
อ๋อเพื่อนนี่ ชุบ ไก่
Ih, rame pisan, rame pisan.
ลูกไก่
ชุบไก่ชุบไก่ แบบเพื่อนอยู่ข้างล่างอะแต่กดชุบได้เหลือจะเชื่อ
สกัดเลย
ชุบแบบบลูทูธ เอ้าเพื่อนล้มข้างหน้า มีศัตรูอยู่บ้านนี้ อ่ะเข้าไม่ได้
ไปเอฟ
จับจับ
มุมอร่อยมันเยอะนะแต่แบบ หาไอ้นะคนมันไม่ค่อยเดินนะ
โอ้มันต้องดีก่อนนี่หว่าตอนแรก
พี่หาคนไม่เจอเลย ข้างล่างมี วิ่งหนีไปแล้ว ข้างบนบ้าน
เห็นแล้วแป๊บนึงนะ มุมอร่อยบอกต่อ
โอ้ ยาฮิวแป๊บ
น่าจะเคลียร์แล้วบนบ้าน
ใครโห let's go เสียงแหบๆ
โอ้ย แม่งอยู่ไกล
อร่อยไอ้เหี้ย กูได้แล้ว
ปุ๊บ
อร่อยไปสอง
ขาเกือบขาด โอ้แม่ง
โอ้ อ่ะ
เกิดตัวกูได้
ได้เลย นาย in combat
โอเคตาย
เรียบร้อย
อ้าว ชุบเพื่อนไม่ทัน
โอเคมาโดนระเบิดลุยเออสวย
เกิดด้วยเกิดด้วย อุ้ยมือ snipe เหรอ
ใช่
เฮ้ย ทำไมเขาไวอย่างนั้นล่ะ อ้าวกระสุนหมด
โอ้
โถ่เอ้ย ไม่ไหวอะขออนุญาตกลับไปเล่น support เลย เข้าคาดนี้
โอ้แม่งมาล้วงกูละ
ฉันที่รอเกิดกับแม็ก <laughs> ไปเลย อ่าเกิดกับใครไม่ทันเลยไม่น้อย
กูไหม
ได้แล้วได้แล้ว อู้
Let's go พัทยา
พัทยา
ลุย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  แต่ซอกมี
เห็นแล้ว ตาย
เออ ปาระเบิดสแปมแม่งไอ้เหี้ยแม่งก็ตายหายเองอะ ตึกเนี่ยสไนเต็มเลย โอ้
เอ้าจบแล้วเหรอ
ไอ้ควายหลบแบบดิจิตอลอะ you know.